ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน ดิฉันนางปริยาพรชูกระชั้น ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองลุ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองลุ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวทิวาวันพิทักษ์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกันตัง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองลุ เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน มีบทบาทในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับประชาชนในตำบลคลองลุ จึงขอสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สคร.ระดับตำบลคลองลุ มุ่งมั่นพัฒนากระบวนการที่จะสนับสนุนให้คนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะ และคุณภาพชีวิตให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยี บ้านหนังสือชุมชนตำบลคลองลุมีทั้งหมด 3 แห่ง 1. บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองลุ โดยมีนางสาวรจนาพิชัยรัตน์เป็นเจ้าของบ้าน 2. บ้านหนังสือชุมชนบ้านบางเตาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองลุ โดยมีนางอารีพังพร้อมสกุลเป็นเจ้าของบ้าน 3. บ้านหนังสือชุมชนบ้านบางเตาตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลคลองลุ โดยมีนายปอเมียนโอเป็นเจ้าของบ้าน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยรถมินิโมบายเคลื่อนที่ เป็นการนำหนังสือจากห้องสมุดประชาชน ไปให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ตลาดนัดบ้านคลองลุหมู่ที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของประชาชนในชุมชน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่มาใช้บริการในตลาด เป็นการนำความรู้และแหล่งเรียนรู้ไปสู่ชุมชนแทนที่จะมารอให้ประชาชนมาใช้บริการห้องสมุดอย่างเดียว และประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ สคร.ระดับตำบลคลองลุจัดกิจกรรมร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน โดยรถมินิโมบายเคลื่อนที่ การหมุนเวียนสื่อหนังสือ เช่น นวนิยาย หนังสือบ้านและสวน และจัดกิจกรรมที่บ้านหนังสือ โดยทำกิจกรรมผ้าขนหนูแปลงร่าง การนำผ้าขนหนูมาทำเป็นตุ๊กตาไว้เป็นของฝากของที่ระลึก ซึ่งผู้ใช้บริการสนุกมีความสุขกับการทำกิจกรรม โครงการห้องสมุดประชาชน สคร.ระดับตำบลคลองลุ นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง โดยนำนักศึกษามาศึกษาเรียนรู้ การเรียนรู้หมวดหนังสือ การยืม คืนสื่อ การเป็นสมาชิกห้องสมุด นำนักศึกษามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ และทำกิจกรรมบันทึกการอ่าน การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สคร.ระดับตำบลคลองลุ จัดกิจกรรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน จัดอบรมวิชาตัดเย็บกระเป๋าผ้าแฮนด์เมดจำนวน 40 ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. จัดอบรมวิชาซาลาเปาหลากสีจำนวน 6 ชั่วโมง 2. จัดอบรมวิชามันหม่องสมุนไพรเหงือกปลาหมอจำนวน 9 ชั่วโมง 3. จัดอบรมวิชาแชมพูสมุนไพรเหงือกปลาหมอจำนวน 9 ชั่วโมง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สคร.ระดับตำบลคลองลุ จัดกิจกรรม โครงการบริหารจัดการขยะชุมชน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน ตำบลบ้านมดทนอย หมู่ที่ 3 ตำบลขอลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สคร.ระดับตำบลคลองลุ จัดกิจกรรม โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาศักยภาพชีวิตผู้สูงอายุ ในวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 ณ สคร.ระดับตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ สคร.ระดับตำบลคลองลุ จัดกิจกรรม โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเหลียงห้อง ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง 3. การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน สคร.ระดับตำบลคลองลุ มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 54 คน ประกอบด้วย ระดับประถมจำนวน 3 คน ระดับม.ต้นจำนวน 24 คน และม.ปลายจำนวน 27 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการค่ายอบรมเสริมสร้างคุณธรรมห่างไกลยาเสพติด ณ ห้องประชุมกอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง โครงการค่ายเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านความรู้ความสามารถ To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ณ ห้องประชุมกอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 โครงการค่ายเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ Learn to Earn ณ ห้องประชุมกอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง โครงการค่ายอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดรุ่นที่ 6653/ทห154 ณ ตรังอันดามันรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ในวันที่ 8-9 กรกฎาคม 2568 โครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ณ ร้านกันตังคอมพิวเตอร์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์ ให้ความรู้ในการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาในการทำข้อสอบ NNET ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ความรู้เหมือนแสงทองส่องกลางจิต ส่องวิถีชีวิตไม่หับปาง ยิ่งเรียนรู้ยิ่งเติมเพิ่มพลัง ดั่งเรือพายล่องถึงฝั่งอย่างมั่นคง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองลุขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ